ก็ เลี้ยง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 สี ฟังจบในเพลงเดียว
เคมีได้ไหมโอ้ยอันนั้นอนุบาลมาก เขาแค่เอา แต่ว่าฟางที่มันมีเสน่ห์คือสีธรรมชาติ
ดู ดู แบบจาก ครับผมเอาเป็นว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมจะชอบทำงานศิลปะแต่ว่าใช้เรื่องของสีเคมีนะครับทีเนี้ยทุกครั้งที่มีการผสมสีเนี่ยผมก็จะมีการได้รับผลกระทบเรื่องของสุขสุขภาพนะครับก็เลยปรึกษากับอาจารย์ของทางมหาลัยราชภัฏนะครับเรื่องของเทคนิคการนำเอาสีธรรมชาติมาใช้ในงานศิลปะที่ผมเคยทำอยู่ ทีเนี้ยพอได้รับ ความความรู้มาสักประมาณหนึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้เราเริ่มขับเคลื่อน ผลงานขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโดยใช้สีธรรมชาติที่ ผมพยายามนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่รอบๆบ้านเนี่ยแหละครับมาใช้ หลักๆเลยครับผมสีดำเนี่ยได้ได้จากถ่านคาร์บอนนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนเผาถ่านอยู่นะครับก็เอาสี ดำจากถ่านนะครับมาเป็นเป็นลายเส้นนะครับแล้วก็ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยเรามีไร่กาแฟอยู่นะครับชื่อว่าบ้านสวนกาแฟเขาโตแซะเนี่ยนะครับก็เอาสีจากกาแฟเนี่ยมาผสมนะครับก็ให้ให้มันได้สีน้ำตาลขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนสีม่วงๆสีฟ้าสีน้ำเงินผมก็จะได้จากสีของดอกอัญชันนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับสีเขียวสีเทานะครับก็จะเป็นสีจากต้นสบู่แดงนะครับแล้วก็ ใช้ใช้แค่นี้แหละครับสีจะไม่ได้ซับซ้อนเยอะครับ อ๋อก็ เหมือนผงผงถ่านใช่ไหมครับผมก็จะมี ส่วนผสมของของเบกกิ้งโซดานิดนึงนะครับเพื่อให้สีมันติดทนขึ้นนะครับแล้วก็มีการผสมน้ำน้ำมะนาวผสมน้ำร้อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้น้ำยางพาราในเป็นส่วนผสมของสีด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการเคลือบเคลือบด้วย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 น้ำยางพาราด้วยนะครับเพื่อมันเกิดเป็นแสงเงาที่ชัดเจนขึ้นประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าน้ำถ่านเฉยๆเนี่ยมันอาจจะติดได้ไม่ทนนะครับก็ต้องมีส่วนผสมอย่างอื่นเข้ามาด้วยน้ำยางพาราจะเป็นตัวที่ช่วยเคลือบสีแล้วก็ทำให้สีเนี่ยมันยึดติดกับผ้านะครับ ได้ได้ได้นานขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น หลังจากนี้นะครับเหมือนเหมือนอ่ะเทคนิคในขั้นต้นที่เห็นนะครับอ่าเหมือนการเขียนเส้น ลวดให้เป็นลวดลายเนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นเรื่องของการเขียนลวดลายแบบผ้าบาติกใช่ไหมครับโดยการเอาถ่านมาเขียนผสมกับน้ำยางแล้วก็เขียนให้มันเป็นเป็นเส้นก็เรียกเรียกว่าเทคนิคผ้าบาติกนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของอ่าการลงสีเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการ paint นะครับแล้วก็เดี๋ยวพวก background อะไรต่างๆที่จะให้เป็นรูปต้นไม้รูปภูภูเขาเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะเอาต้นไม้ใบใบไม้ที่มีอยู่ในในบริเวณสวนเนี่ยนะครับมามามาแปะแล้วก็ตอกตอกเพื่อให้ได้สีและลวดลายที่ที่ผมต้องการเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่ากระบวนการ decoupage แล้วก็เหมือนมีพวกลายกระหนกพวกใบไม้พวกข้าหลวงอะไรต่างๆที่ ที่เห็นเป็นลวดลายนะครับผมอาจจะไปตัดเอาต้นหญ้าคาจริงๆมานะครับเอามาเป็นต้นต้นหญ้าเรียกว่าเป็น decoupage แบบธรรมชาตินะครับก็ มันมันจะไปเพิ่มมิติทำให้งานมันมีอ่ามีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นมีแสงมีมีเงาแล้วก็ดูมีมีมิติมากมากยิ่งขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเออถ้าเรามองไปในเรื่องของแง่แง่ของเทคนิคด้านศิลปะนะครับอันนี้ก็ก็จะเรียกว่าเป็น P-Beck Art นะครับซึ่งจะประกอบด้วยการ paint นะครับอ่าการทำบาติกนะครับแล้วก็อ่า มี สีธรรมชาติเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มีเรื่องของ decoupage ด้วยอะไรด้วยนะครับก็จะกลายเป็น Prebek Art ที่น่าจะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับทำ background ด้วยการนำใบไม้ที่มีรูปทรงแปลกๆสวยๆนะครับเช่นผมจะทำ background เป็นเป็นภูเขาเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะหาใบใบไม้ที่อยู่รอบๆศูนย์เนี่ยภายในศูนย์นะครับมามามาแปะลงแล้วก็ตอกนะครับซึ่งเรียกกันว่า decoupage ธรรมชาติ นะแล้วก็หรืออาจจะมีเรื่องของการนำใบใบหญ้าคาจริงๆมาใบข้าหลวงจริงๆมาเอามาตัดแปะแล้วก็ตอกซ้ำอีก decoupage แบบธรรมชาติ ก่อนที่จะไปไปเคลือบน้ำน้ำยา เอ่อโดยทั่วๆไปนะครับตั้งคือผมเนี่ยจะชอบนำเสนอเรื่องราวของสัตว์หิมพานต์นะครับอ่าซึ่งเขาจะมีอ่าอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ที่ แตกต่างกันออกไปนะครับในในแต่ละชนิดสัตว์แต่จริงๆแล้วนอกจากจะจะมีความสวยสวยงามและมีความดุดันความนิ่มนวลความแข็งกระด้างอยู่อยู่ในตัวแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล่านะครับมันมันจะมีเรื่องเล่ามีคำสอนที่สอนให้พวกเรานะครับมีความประพฤติในชีวิตประจำวันอยู่ในสังคมได้ยังไงและที่สำคัญก็คือนะครับมันเป็นเอกเอกลักษณ์ไทยก็คือเรื่องของลวดลายอะไรต่างๆนะครับเช่นลายประจำยามเช่นลายนกคาบอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกัน รักษาสืบสานเอาไว้ในเรื่องของลายไทยนะครับมันจะเป็นการ ถ่ายทอดต่อกับเด็กรุ่นหลังๆให้ ให้เขาได้รู้รู้จักว่าลายไทยมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมพยายามทำให้เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองก็คือชอบเรื่องหิมพานต์ตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็พยายามศึกษาเรียนรู้มันแต่เรื่องของการเขียนเนี่ยเพิ่งจะเขียนได้ เมื่อเมื่อเมื่อไม่นานมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของหิมหิมพานต์เป็นหลักครับ ก็ทิศทางในการพัฒนาใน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 อนาคตนะครับก็อาจจะเร็วๆนี้นะครับก็อาจจะมีการเคลือบที่ให้มันดูชิ้นงานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นงานที่ ดูมีมูลค่านะครับก็คือแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นชิ้นงานที่สามารถนำไปจัดแสดงนะครับกับงานศิลปะร่วมสมัยอะไรเงี้ยได้นะครับแล้วก็อาจจะปั้นให้เป็นชิ้นงานที่มีมูลค่าสูงในอนาคตนะครับแล้วก็ แต่โดยส่วนตัวจริงกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าความรู้เรื่องสีธรรมชาติเราเราก็ยังไม่ได้แตกฉานเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นท่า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 นที่เห็นที่พบเจอที่รับชมเนี่ยนะครับมีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการผลิตสีธรรมชาตินะครับก็สาสามารถนำความรู้ของท่านเนี่ยเราเรามาแชร์ประสบการณ์กันหรือว่าจะมาร่วมกันผลิตผลผลงานร่วมกันก็ยินดีนะครับส่วนคนที่อยากเรียนรู้นะครับขึ้นต้นเขียนยังไงขั้นตอนหนึ่ง สอง สามยังไงเนี่ยศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านกู้กูยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับแล้วก็เรื่องของการแชร์ประสบการณ์เนี่ยเปิดใจรับตลอดนะครับ ยินดีกับทุกท่านครับ